สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ
วันนี้นะคะ น้องรันรันแอนเรนนี่นะคะจะมา
ค่ะ
จะมาเล่นของเล่นค่ะ
มาแกะของเล่นที่ซื้อมาจากตลาดนัดวันจันทร์ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ อ่า มาดูกันเลย อ่ะ มาดูสิ มาดูสิ
เจ๊โอ
ของพี่ลาน พี่ลานแกะได้รูปอะไร
ในรูป ในรูปนี่
ไหน
น่ารัก
น่ารักไหม เป็นรูปอะไรคิตตี้
ที่เอ วันนี้
อ่ะของเรนนี่อ่ะ
เรนนี่ได้ตัวเนี้ย
เรนนี่ได้ตัวอะไร
มีบัตรด้วย เอ๊ะ
กินไม่ได้ ได้ตัวอะไร
มันได้อันนี้ด้วย
มันคือตัวนี้นี่ใช่ไหม อันนี้ไหนของเรนนี่ดูสิ อ๋อ ตัวนี้ ของเรนนี่
เนี่ย
ของพี่รัน
เห็นไหม
พี่รันได้คิตตี้ ไหนดูซิของพี่รัน
ในซองมีอะไรบ้างคะ
อ่า ในซองมีอะไรบ้าง บอกเพื่อนๆสิคะ
มีบัตร
มีการ์ด
เต้
เขาเรียกว่าการ์ด
มีการ์ด
แล้วก็มีตุ๊กตา
แต่ นี่ค่ะ
หนูได้ตัวไหน
นี่คิตตี้
ได้คิตตี้ แล้วก็มีการ์ดด้วย
คิตตี้หาที่ไหน
ไหนขอดูการ์ดหน่อย
เอ๊ะ
มันมีการ์ดอะไรบ้าง ตัวอะไร
การ์ด การ์ดคิตตี้ค่ะแค่ขอการ์ด
การ์ดต่อสู้เป็นการ์ดพลังนะคะ
ขอการ์ดคิตตี้คิตตี้
โอเค
นี่ จ้า
ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้พี่ลันลันและน้องเรนนี่ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ไป
บาย
สวัสดียัง